สวัสดีครับพี่น้องชาว Phantom สองร้อย ชาว Facebook ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้กับช่างภูบางปูนะครับ รับโอฮอนเครื่อง Phantom สองร้อย นะครับ รับบิวโอฮอน เครื่องยนต์ Phantom สองร้อย นะครับ แล้วก็จำหน่ายอะไหล่ชิ้นส่วนของเครื่องยนต์ Phantom สองร้อย นะครับ แล้วก็รับโอฮอน ทุกงบทุกราคานะครับ รับประกันหลังทำหนึ่งเดือนนะครับ แล้วก็ ร้านอยู่ตลาดสดตำหรุสมุทรปราการนะครับ แล้วก็ไลน์ดีในการติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สอง หก ห้า หก แปด สาม สอง ห้า นะครับ หรือทางด้านล่างคลิปวิดีโอครับ ก็จะมีการปักลิงก์ของของร้านไว้ครับ ปักลิงก์หมุดของ Google Map ไว้ทางใต้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเรามารีวิวอ่า Phantom สองร้อย ตัวลายไฟพิมพ์นิยมนะครับ ที่คนนิยมใช้มากที่สุดนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าคันนี้เดี๋ยวทำอะไรกันบ้าง สเต็ปเรียกว่าโอเวอร์ฮอนแบบทั้งทั้งรถเลยนะครับ ทั้งคันเลยนะครับผม ก็ Phantom เนี่ยมันก็อายุประมาณ ถ้าเป็นตัวกุญแจล่างก็ประมาณ ยี่สิบ ปีแล้วครับ แล้วก็ อ่าถ้าเป็นตัวกุญแจ กุญแจบน มันก็จะประมาณสัก สิบสี่ สิบห้า ปีประมาณนี้ครับ ก็ ถึงเวลามันก็ต้องโอเวอร์ฮอนเครื่องยนต์ต้องทำเครื่องยนต์อะไรอย่างเงี้ยครับ คนก็สงสัยว่าทำเครื่องยนต์ทำรถเนี่ยมันต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ มันคือเรื่องงบประมาณเนี่ยผมไม่สามารถบอกได้ ไม่สามารถมั่วนิ่มตอบตอบได้นะครับ ว่ามันจะต้องทำเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ เพราะว่าเราต้องรื้อออกมามาเช็คก่อนนะครับมันเราไม่มีตาทิพย์ไปดูว่าเครื่องตรงไหนมันเสียตรงไหนไม่เสียมันต้องมาให้ช่างดูให้ช่างรื้อให้ช่างวิเคราะห์ก่อนนะครับ แล้วก็ อ่า พวกเนี้ยต้องให้คนที่เขามีความมีประสบการณ์ทำนะครับ เก่งไม่เก่งมันไม่มันไม่ได้สำคัญมันสำคัญแค่ว่า เราเข้าใจมันมากแค่ไหนนะครับ ในการประกอบชิ้นส่วนเราประกอบถูกไหมเรา ทำอะไรยังไงมันก็ต้องมีเทคนิคของมันนะครับ เฉพาะรถเฉพาะตัว แล้วก็เนี่ย Phantom มันเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะขี่ดีครับ ขี่ดีค่อนข้างที่จะศูนย์ดี ขี่ดีศูนย์ดี แล้วก็แข็งแรงครับ แล้วก็เรียกว่าพึ่งพาชีวิตได้เลยครับ มันเป็นรถที่แข็งแรงมากๆนะฮะ และเครื่องยนต์ก็ถือว่าค่อนข้างถ้าเกิดทำดีๆ หาช่างที่เขามีประสบการณ์แบบทำดีๆจบๆอะไรเงี้ย ก็ผมว่าคุ้มค่ากว่าครับ มันไม่เหมาะกับรถ Phantom มันไม่เป็นมันเป็นรถที่ไม่เหมาะกับคนที่มามาใช้แบบซื้อไปซ่อมไปนะครับ ขับไปซ่อมไปอะไรเงี้ยมันไม่เหมาะนะครับ มันเหมาะกับว่าทำทุกอย่างเครื่องยนต์ทำให้มันทุกทุกชิ้นส่วนในเครื่องยนต์มันพร้อมใช้งานให้มันทำงานได้แบบไม่เกิดปัญหา เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดปัญหาแม้แต่ชิ้นเดียวอย่างเดียว มันจะทำให้รถคุณอ่ะ ไม่สามารถขับขับเคลื่อนได้หรือว่าวิ่งได้นะครับ คุณอาจจะต้องเสียค่ารถสไลด์ในการส่งไปให้ช่างทำหรือว่าคุณอาจจะไปติดอยู่ที่ไหนที่ที่ใดที่หนึ่งนะครับ ก็ต้องระวังให้ดีนะฮะอันนี้คือเป็นเป็นสิ่งที่เสี่ยงแล้วก็ค่อนข้างอันตรายครับ ก็อยากให้ทำ ทีเดียวให้มันดีให้มันจบนะครับ งบประมาณเนี่ย ผมว่าถ้าเกี่ยวกับเครื่องยนต์เนี่ยก็ ก็อาจจะมี สองหมื่นห้าพัน ได้ครับ รวมค่าแรงอะไรเงี้ย เพราะว่าส่วนใหญ่ผมทำเนี่ยค่าลงอะไหล่อะไรเงี้ยก็อาจจะประมาณสัก สองหมื่น แต่ค่าแรงผมก็ประมาณ ห้าพัน อ่ะแต่ถามว่า ห้าพัน เนี่ยเดี๋ยวมาดูกันว่าช่างภูมิเนี่ยทำอะไรบ้างนะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวอย่างคันนี้เนี่ย รถ Phantom ของรถลูกค้านะครับ พี่เขา ผมบอกผมว่าจำไม่ได้นะ เพราะว่าผมทำหลายคันว่าพี่เขาเอามาจากไหนนะต่างจังหวัดเนี่ยแหละครับ แกมาจากต่างจังหวัดแล้วทีนี้ อาการรถมันก็คือว่า เขาขับ ด้วยความเร็วประมาณ เจ็ดสิบ แปดสิบ ที่เขาแจ้งผมนะ แล้วผมก็ไปลองขับดูอย่างเงี้ย อ่าอาการมันก็คือเวลาเราขี่ประมาณสักเจ็ดสิบแปดสิบอาการเหมือนเครื่องมันสะท้าน เวลาเราขับอยู่เงี้ยอ่ะเครื่องมันสะท้านแบบ ขับไปต่อไม่ได้เหมือนเครื่องจะพังอะไรทำนองเนี้ยครับ แล้วก็ ผมก็รู้แล้วว่ามันเป็นที่อะไรเพราะเราฟังเสียงเครื่องยนต์อ่ะเรามีประสบการณ์นะครับเราก็เราก็จะรู้ว่า อ่าเสียงแบบนี้มันเป็นปัญหาตรงไหน เสียงแบบนี้มันเป็นตัวไหนเสียอะไรเงี้ยมันมีเทคนิคในการตรวจสอบอยู่นะครับสำหรับคนที่มีมีประสบการณ์ทำนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็นมือใหม่หรือคนที่ไม่เคยทำไม่เสี่ยงให้ไม่ไม่อยากเสี่ยงให้ทำเพราะว่ามันมีรายละเอียดเยอะไหนจะหาอะไรไหนจะการทำการประกอบ แล้วก็เรื่องของการ เรียกว่า เทคนิคต่างๆ เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยมันสำคัญหมดนะครับโอเค ก็อย่างแรกคันนี้นะก็ทำ ไอ้นี่นะครับ อย่างแรกเลย ก็จะมีการทำโช้คครับเดี๋ยวทุกคนดูเดี๋ยวดูตรงนี้นะฮะนี่วิธีการดูโช้คว่าโช้คมันเสียไม่เสีย ดูตรงนี้ดูตรงขีดนี้นะครับอ่าขีดนี้กับขีดนี้ดูถ้าเกิดเราตั้งรถปุ๊บตั้งรถมันตรงแล้วโช้คมันกดลงไปถือว่าโช้คเริ่มอ่อนเริ่มยวบเริ่มเสียซีลเริ่ม ซีลซีลเริ่มหมดสภาพแล้วก็อ่า เริ่มยุ่ยแล้วก็น้ำมันเริ่มหายแล้วอ่าเห็นไหม เห็นไหมผมไม่ได้กดเลย ดูผมนะอ่าดูผม ปึ๊บขึ้นรถมา ปึ๊บกดเอง เนี่ยคือโช้คโช้คมันยุบลงไปแล้ว แล้วถ้าเกิดว่าพอเราเรากำโช้คปุ๊บเรากำเบรกปุ๊บ ปึ๊บปึ๊บเนี่ย โยนตัวมาก มันเหมือนไม่มีน้ำมันโช้คไม่มีแรงดันแล้ว มันเหมือน มีแต่แรงสปริงอะครับ น้ำมันโช้คหายหมดแล้ว ขับแบบนี้ค่อนข้างอันตรายนะครับ ค่อนข้างอันตราย เพราะว่า โช้คเนี่ย มันมีหน้าที่ในการยึดเกาะถนน ถ้าเกิดว่ามันโยนตัวหรือว่ามัน มันไม่เกาะถนนเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณเนี่ยเสียเสียหลักนะครับ เสียหลัก ก็คือเวลาเราไปชนเนินปุ๊บปึ้งรถมันก็กระแทกขึ้นมา ทีเนี้ย คุณอาจจะเสียการทรงตัวครับ อาจจะรถล้มหรืออะไรเงี้ยครับ ก็อาจจะ ไปชนคนอื่น อาจจะเกิดอุบัติเหตุที่แบบร้ายแรงอะไรถึงชีวิตก็ได้นะครับ ก็ความเสี่ยงถือว่าค่อนข้าง อันตราย คือคนที่มาทำรถที่ผมผมเน้นทำให้มันปลอดภัย การ safety อ่ะของคนขับอ่ะต้องมาก่อน เพราะว่า ช่างใหญ่ ช่างใหญ่เขาสอนว่าต้อง ความปลอดภัยต้องมาก่อน ถ้าเกิดเราขับ เราทำรถเครื่องดีๆเลย เราไม่ดูโช้คให้ลูกค้า เราไม่แจ้งลูกค้า เราไม่ทำเบรกให้ลูกค้า เราไม่ดูว่าตรงไหนเสีย ตรงไหนที่มันมีความปลอดภัย มันมีตำหนิหรือมีปัญหา เราไม่แจ้งลูกค้า และลูกค้าไปขับรถแล้วรถมันล้ม ทีเนี้ยมันอาจจะทำให้ผมรู้สึกผิด แล้วก็ เรียกว่า มันเป็นความรับผิดชอบเราเหมือนกันนะเพราะว่าเราทำรถออกมามันไม่สมบูรณ์อ่ะเหมือนเราเอารถพิการไปเขาขับอ่ะ เครื่องยนต์ดีแต่ขาไม่ดีอย่างเงี้ยมันก็มันก็ไม่ใช่อ่ะหัวใจดีแต่ขาไม่ดีมันก็เท่านั้นนะอ่ะแล้วก็เดี๋ยวผมก็ทำการเปลี่ยน ซีลโช้คครับล้างโช้คเปลี่ยนซีลโช้ค แล้วก็เปลี่ยนซีลโช้คแท้แล้วก็เดี๋ยวล้างกระบอกโช้คใหม่หมดเลยครับล้างไส้ในให้หมดเลยให้สะอาดเลยให้เหมือนใหม่เลยครับโอเวอร์ฮอลใหม่เลยอ่ะ ฟิตใหม่อ่ะถูกกว่านะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนผ้าเบรกหน้าหลังครับเปลี่ยนผ้าเบรกหน้าหลังแล้วก็เปลี่ยนซีลแล้วก็ลูกปืนล้อนะครับลูกปืนล้อผมเปลี่ยนใหม่เลยนะครับเพราะว่าอายุ Phantom มันหลายปีแล้วก็จับเปลี่ยนไปเลยทีเดียวนะครับแล้วผมก็จะเปลี่ยนยางด้วยนี่ดอกยางหมดแล้ว ยางหน้านะครับหมดแล้วเดี๋ยวผมเปลี่ยน standard standard wheel ใส่ให้นะครับยางเดิมยาง standard นะครับของ ไอ อาร์ ซี นะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนให้เพราะว่าหน้ายางหมดแล้วไปขับเนี่ยเดี๋ยวไปเจอเจอหินเจออะไรแหลมๆเข้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเสีย เดี๋ยวรถจะยางแบนเดี๋ยวจะเสียแบบรถมันจะเป๋ๆนะครับเวลาขับ ก็ยางหลังยังโอเคอยู่นะ ยางหลัง โอเคอยู่นะครับหน้าหน้าดอกหน้ายางยังยังลึกอยู่ก็ไม่มีปัญหาครับอ่า หน้ายางดูนะครับยังลึกอยู่ไม่มีปัญหาครับลูกค้ายังพอใช้ได้อยู่เดี๋ยวผมล้างแล้วก็เดี๋ยวทำเช็ดยงเช็ดยางให้นะครับให้มันกันออกไซด์กันพวกอากาศหน่อยยางจะได้ไม่แตกลายงานนะครับก็เดี๋ยวเปลี่ยนผ้าปั๊มผ้าปั๊มเบรกแล้วก็เดี๋ยวล้างปั๊มเบรกล้างคาลิเปอร์นะฮะเนี่ย โอเคเนี่ยผมล้างแล้วเปลี่ยนผ้าผ้าเบรกเบนดิกนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูในส่วนของเครื่องยนต์เมื่อกี้นี้รถเสียงดังนะครับก็อันนี้ เดี๋ยวผมจะมีการล้างคาลิเปอร์แล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกเบนดิกครับลูกค้าก็สั่งไว้ประมาณสี่คู่นะครับสี่คู่หน้าหลังเนี่ยคู่หนึ่ง หน้าตัวนี้คู่หนึ่ง หลังคู่หนึ่งหน้าคู่หนึ่งแล้วก็เขาจะมีซื้อผ้าเบรกผมไปอีกสองอีกสองคู่นะครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันนะครับทุกคน เดี๋ยวดูเครื่องยนต์ว่าทำอะไรบ้างเครื่องยนต์เนี่ยครับก็ราคาหลักๆในการทำเครื่องเนี่ยถ้าเกิดจะเปลี่ยนอะไรหมดทุกชิ้นที่พร้อมให้มันพร้อมใช้งานเลยจริงๆนะผมบอกเลยมันมี สองหมื่นแปดพัน มี สองหมื่น สามหมื่น สามหมื่นห้าพัน สี่หมื่น ก็เป็นไปได้เลยครับราคาประมาณนี้ที่ผมทำทำบ่อยๆครับ ก็ราคานี้ถามว่าแพงไหมถ้าเกิดสมมติส่วนใหญ่อาจจะประมาณสัก สองหมื่นแปดพัน หรือ สามหมื่น เนี่ยที่ทำกันเยอะๆนะครับสาม สามหมื่นขึ้นเงี้ยครับถามว่ามันทำหลายอย่างครับมันไม่ได้เกี่ยวกับเครื่องยนต์อย่างเดียวนะครับมันเกี่ยวกับหลายอย่างมันเกี่ยวทั้งคัน นะครับอยู่ที่ว่าเราเปลี่ยนอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ ก็อย่างคันนี้อาการก็คือเนี่ย ฝาสูบเนี่ยเริ่มเริ่ม เริ่มโก่งและเริ่มไม่สนิทแล้วนะครับเริ่มใช้ไม่ได้แล้วเริ่มเยิ้มเริ่มอะไรนะครับ เริ่มเยิ้มแล้วอ่ะ น้องพิมพ์ลองดูนะครับอ่ะ นี่เห็นไหมน้ำมันซึมดูทางด้านหน้าก็ได้ครับอ่ะ เห็นไหมอ่าน้ำมันซึมนะครับทุกคนเห็นนะชัดเจน น้ำมันซึมเนี่ย Phantom มันเป็นมันเป็นปัญหาหลักๆของของมันอยู่แล้วครับมันเรียกว่าแก้ค่อนข้างยากแต่มันมีวิธีแก้นะครับมันไม่ใช่ว่ามันไม่มีวิธีแก้นะครับ ก็แล้วแต่เทคนิคของช่างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน แล้วก็จะมีการปาดเรียบเสื้อสูบฝาสูบนี่นะครับ อันนี้ฝาสูบ อันนี้เสื้อสูบ เพราะว่าดูนะครับน้ำมันเยิ้มนะฮะเห็นไหม มันเยิ้มหมดเลยนะฮะน้ำมันเยิ้มออกมาแล้วนะครับ ใครที่โอเวอร์ฮอลเครื่องเนี่ยไปทำร้านไหนก็ตามแต่นะครับ ถ้าเกิดรื้อเครื่องออกมาเนี่ย ไม่ว่าเครื่องจะเละ เครื่องจะลูกสูบติดลูกสูบ มีควันเครื่องควันไหลหรืออะไรเงี้ย ถ้าเกิดเรารื้อฝาสูบเราต้องปาดเรียบทุกครั้งนะครับ เราต้องปาดเรียบนะ ถ้าเกิดรถที่มันมีอายุเยอะๆเนี่ยต้องปาดเรียบไม่งั้นอ่ะ ถ้าเกิดเราคว้าลูกสูบปุ๊บแล้วเราไม่ปาดเรียบ เสื้อสูบฝาสูบน้ำมันจะเยิ้มเพราะว่าฝาฝามันมันแนบกันประกบกันแบบ ปกติเนี่ยมันแนบกันอยู่อ่ะ เป็นชิ้นเดียวกัน พอเราไปเปิดปุ๊บทีเนี้ยเรามามาปิดเหมือนเดิมอ่ะมันก็จะเสียเสียความสนิทของมัน เสียความแนบของมันไปนะครับ มันเป็นรายละเอียดที่สำคัญมากนะครับ ก็คันนี้เนี่ยผมดูดูทรงแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวทำใหม่หมดเลยนะครับ ผมรู้แล้วว่ามันเป็นอะไรที่อะไรบ้างนะฮะ หลักๆเนี่ยผมดูแล้วต้องมีเปลี่ยนลูกสูบแน่นอนครับ เปลี่ยนลูกสูบ บดวาล์วเปลี่ยนซีลหมวกวาล์วเปลี่ยนโซ่ราวลิ้น แท้ญี่ปุ่นนะครับ เปลี่ยนน็อตฝาสูบครับ เปลี่ยนน็อตฝาสูบ เปลี่ยน O-ring ทั้งเครื่องนะครับ เปลี่ยนซีลทั้งเครื่องนะครับ แล้วก็เปลี่ยนลูกปืนทั้งเครื่องนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชุดก้านข้อเหวี่ยง Honda แท้นะครับ ของร้านของร้านช่างภูมิ คืออะไรของร้านช่างภูมิอ่ะจะขายจะมีขาย ขายแค่ที่ร้านช่างภูมินะจะไม่มีขายที่อื่นนะครับ ในประเทศไทยจะไม่มีการขายที่อื่นนะครับ ขายแค่ที่ร้านช่างภูมิที่เดียวนะครับ อะไรที่พวกคุณเห็นในใน YouTube ผมอ่ะมีผมขายอยู่คนคนเดียวนะครับ ผมบอกเลยเพราะว่าคนอื่นเขาบอกอะไหล่ผมเป็นอะไหล่เทียม ก็ดีนะบางคนมาบอกผมอะไหล่เทียม ผมก็จะได้ใช้อยู่คนเดียวนะครับ ผมจะได้ใช้อยู่คนเดียว เพราะว่ามันไม่มีขายนะครับ โอเค แล้วก็ ถึงเวลาเนี่ย พวกอะไหล่อะไรเงี้ยครับ เขามาบอกผมเป็นอะไหล่เทียม แต่อะไหล่เทียมผมไม่เคยทำของรถลูกค้ามีปัญหานะครับ คือใช้มาปุ๊บขับปล่อยมือผมบอกเลยว่าผมกล้าท้าเลยรถลูกค้าเนี่ย มาทำที่ผมนะ ถ้าเปลี่ยนก้านเปลี่ยนลูกสูบอะไม่ผมทำนะ ผมบอกเลยว่าขับปล่อยมือยังได้เลย รถไม่ล้มด้วย ผมจะพูดไปให้ ผมทำไว้หลายคลิปแล้ว แต่ทีเนี้ยช่างใหญ่เตือนผม ช่างใหญ่ก็คือพ่อผมเนี่ยแหละ ที่ทำที่ให้คำปรึกษาแล้วก็เป็นช่างใหญ่นะครับ เกี่ยวกับ Phantom อะไรเงี้ย แกทำรถ แกมีความรู้เรื่องอะไรพวกนี้เยอะนะครับ ก็แกก็ให้คำปรึกษาว่าเนี่ยภูมิอย่าไปปล่อย อย่าไม่ต้องขับไปปล่อยมือเอาแค่นี้พอ เอาแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มพอไม่ต้องไปอะไรแบบผาดโผนหรอก แค่นี้พอเพราะว่ามันก็อันตรายนะครับ ก่อนนี้เนี่ยเดี๋ยวเครื่องเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำใหม่เลย คือผมจะมารื้อรื้อแล้วก็เดี๋ยวผมจะประเมินราคาเสนอราคาให้รถลูกค้านะครับ ว่ามันต้องทำอะไรยังไงเท่าไหร่อะไรเงี้ย เนี่ยอย่างเช่นอันเนี้ยผมก็บอกลูกค้าไม่ได้แต่ลูกค้าพอจะรู้อ่ะงบประมาณ สองหมื่น ขึ้น สามหมื่น ขึ้นเงี้ยอ่ะเขาก็เห็นแล้วเขาก็รู้แล้วอ่ะต้องเตรียมงบประมาณนี้มาปุ๊บถึงเวลามันอาจจะเกินงบหน่อยหรืออาจจะไม่ถึงมันก็มีเงินทอนอาจจะได้ไอ้นู่นไอ้นี่อะไรไปหน่อยนะครับ มันก็ต้องแล้วแต่โอเค แล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันดีกว่าครับ ว่ามันประมาณไหนนะครับอ่ะ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกัน เสียงเนี่ยผมฟังรู้เรื่องเลยครับเป็นที่อะไรผมรู้เลย เขาเดินเบาเขาเดินเบาไว้ไว้น้อยมากเลยเดินเบาไว้น้อยมาก เราเลยเราเลยรู้ว่าเสียงมันที่อะไรแล้วเรารู้แล้วตอนเนี้ยประสบการณ์เรารู้แล้วว่ามันเกิดจากอะไรเสียงอะไรเรารู้แล้ว เราบอกไม่ได้นะบางทีอ่ะคนเป็นช่างเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาของพวกเนี้ยมันเป็นความรู้ราคาแพงนะครับคุณไม่คุณไม่เคยยกมารื้อคุณไม่มี Phantom คุณไม่เคยรื้อลงมาทำอ่ะ หรือคุณไม่เคยรื้อมาทดลองอ่ะคุณไม่มีทางรู้มันคืออะไรนะผมจะบอกไว้ให้มันเป็นมันเป็นเทคนิคเฉพาะตัวนะครับ เนี่ยเสียงเงี้ยผมรู้แล้วเป็นเกิดจากอะไรเดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวผมรื้อเครื่องให้ดูอ่ะเดี๋ยวผมจะมาเช็คให้ดูว่าเป็นที่ไอ้อย่างนั้นจริงหรือเปล่านะครับ พอผมรื้อมาผมรู้อยู่แล้วอะไรมีตำหนินะครับ เนี่ยเสียงป้อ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 งเนี้ยผมรู้แล้ว เสียงป้อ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 ง โอเคครับก็เดี๋ยว อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะรื้อเครื่องมาทำใหม่เดี๋ยวเปลี่ยนยาง เปลี่ยน รื้อรื้อโช้คครับรื้อโช้คออกมาแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนซีลโช้คใหม่ ซีลแท้เปลี่ยนน้ำมัน สังเคราะห์ร้อยเปอร์เซ็นต์คนสงสัยว่าทำไมผมจะต้องเปลี่ยน น้ำมันโช้คเป็นสังเคราะห์ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าอายุการใช้งานมันนานกว่าทนกว่าแล้วก็ลดในการสึกหรอ friction แล้วก็มีความหนึบอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะเป็นมาตรฐานคือทำทีเดียวก็อยู่ได้หลายปีครับถ้าดูแลรถดีๆครับ ก็มันคุ้มกว่าไปใช้ไอ้ไอ้น้ำมันไอ้น้ำมันโช้คกระป๋องละยี่สิบบาทอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยคุ้มมันกัดซีลนะครับมันจะกัดซีลรถ มันไม่ค่อยดีเผลอๆเนี่ยเผลอเวลามันเยิ้มน่ะมันจะมากัดสีรถด้วยครับอันนี้ระวังให้ดีๆนะฮะ แล้วก็อันนี้ ไม่น่ามีอะไรแล้ว ส่วนลูกปืนคอเนี่ยผมต้องรื้อมาเปลี่ยนผมดูทรงแล้วว่าลูกปืนคอน่าจะแตกเพราะเวลาผมผมเลี้ยวรถอะไรเงี้ยรู้สึกมันมันจะแกว่งแกว่งไงไม่รู้มันเหมือนมันโยนโยนรถรถมันจะโยนโยนไงไม่รู้ อาจจะเคยล้มมานะครับรถอาจจะเคยล้ม ลูกปืนคออาจจะแตกก็ได้มันจะมีสิบแปดตัวสิบแปดตัวมันจะมีตัวล่างตัวบนนะครับ ลูกปืนคอ ก็โอเคครับผมใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับร้าน ช่างภูบางปูรับโอเวอร์ฮอลเครื่อง Phantom สองร้อยนะครับรับทำทุกงบทุกราคางบเยอะงบจำกัดหรือว่าติดปัญหาได้ตรงไหนสอบถามได้ครับหรือว่าส่งส่งมาแต่เครื่องยนต์มาให้ผมโอเวอร์ฮอลให้ก็ได้ครับส่งเครื่องยนต์ส่งคาบูมาให้ผมโอเวอร์ฮอลให้ก็ได้ครับผมทำไม่ได้แล้วก็ มีอะไร Phantom สองร้อยจำหน่ายนะครับแล้วก็อันนี้ งานรีบงานเร่งผมไม่รับนะครับใครที่มาเนี่ยต้องเอารถมาทิ้งหรือว่าใครมีปัญหารถมีปัญหาตรงไหนต้องเอามาให้ผมเช็คนะครับผมถึงจะประเมินราคาได้ ผมมั่วตอบพวกคุณไม่ได้หรอกเพราะคนส่วนใหญ่ชอบถามผมว่า ทำเครื่องทำรถ Phantom โอเวอร์ฮอลใหม่เท่าไหร่ครับ บอกยากจริงมันบอกยากมากนะครับคนที่ตอบได้โดยที่ไม่รื้อเครื่องเนี่ยมันมั่วนิ่มนะครับมันไม่มีหรอกจริง โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าคันนี้พอทำเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ขอฝากติดตามด้วยครับ ใครที่ต่อใครที่สนใจนะครับ ก็ add Facebook มาหรือว่า add ไลน์มาคุยก่อนได้นะครับ หรือโทรมานะครับ โอเคครับผม ร้านอยู่ตลาดสดตำหรุสมุทรปราการ ช่างภูมิบางปูนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆน้องๆที่ใช้บริการแล้วก็มาซื้ออะไหล่กับผม แล้วก็มาให้ความไว้วางใจกับผมให้ผมทำรถให้นะครับ ผมก็ไม่ใช่ช่างที่เก่งอะไรนะครับ คนอื่นก็เก่งกว่าผมเยอะแยะนะครับ ศรัทธาที่ไหนทำที่นั่นนะครับ อะไหล่ร้านผมก็ใช้แค่ร้านผมนะครับ แล้วก็รับประกันหลังทำหนึ่งเดือน แล้วก็อะไหล่ผมเนี่ยใครอยากได้ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ มีขายที่ร้านช่างภูมิแค่คนเดียวในประเทศไทยผมกล้าพูดเลย มีขายแค่ที่ประเทศประเทศไทยมีขายแค่คนอ่าขายแค่ที่ร้านช่างภูมิที่เดียวนะครับโอเคครับ ก็กราบขอบพระคุณพี่ๆน้องทุกๆท่านนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ